ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะครับ รบกวนนะครับ ผู้เรียนดาวน์โหลด exercise นะครับ แล้วก็แตกไฟล์มาไว้ที่ desktop นะครับแบบนี้ ตัวโปรแกรมหลังจากติดตั้งเสร็จก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือตัว P3D นะครับดูที่ตัวย่อนะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรม Piping 3D นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวจัดการ Pipe Spec นั่นคือ Spec Editor นะครับ ส่วน RC ตัวนี้ตัวเล็กๆ ตัวนี้นะครับ ก็คือ Report Creator สำหรับรวบรวมรายการ Bill of Material ทั้งหมดของทั้งโปรเจกต์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ให้เรามาเริ่มต้นที่เปิดโปรแกรม AutoCAD Plant 3D นะครับ โดยในหลักสูตรนี้เราจะใช้เป็นเวอร์ชัน 2018 นะครับ แต่ไปคลิกเรียกเปิดขึ้นมาเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปจัดการในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับของโปรแกรมก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ปรับจูนให้ตรงกันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ จะมี default project ซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ตัวอย่างที่เขาทำไว้ให้นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ให้เรามาที่ Project Manager นะครับ ที่หน้าต่าง Project Manager แล้วคลิกที่ Source File Tab จากนั้นคลิกที่ Default Project นะครับ แล้วคลิกขวาเลือก Close Project จากนั้นนะครับที่ Project Manager นะครับ ที่ Source File Tab นะครับจำไว้ตรงนี้หน้าที่คือควบคุมการทำงานของไฟล์ทั้งหมดในโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มาที่ Current Project นะครับ คลิก drop down ลงมา เลือก New Project ทีนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างโปรเจกต์นะครับ โดยที่โปรเจกต์ที่เราจะสร้างเนี่ยให้ชื่อว่า Piping 3D Basic 2018 จากนั้นนะครับที่จัดเก็บนะครับ ให้กด browse นะครับ ไปที่ desktop นะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ Exercise Piping 3D Basic นะครับ คือแบบฝึกหัดที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นตัวโปรเจกต์เนี่ยเราจะเก็บไว้ที่นี่นะครับ ให้เลือก Open นะครับ หน้าต่างถัดไปนะครับ ให้กด next นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ Unit ในการเขียนนะครับ โดยหน่วยที่จะใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับ จะเป็น Mid Metric นะครับ โดยเลือกที่ Metric Mid Metric นี่หมายความว่าก็คือความยาวท่อเราจะวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับ ส่วน diameter ของท่อเราจะบอกเป็นนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากงานของคุณบอกเป็นมิลลิเมตรอย่างเดียวคุณเลือกที่นี่นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับ เลือกเป็นหน่วยนิ้วนะครับสำหรับ diameter ท่อนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นมาตรฐานงาน PID นะครับ ก็คลิกจองเป็น PIP ไว้นะครับ จากนั้นเลือกปุ่ม next นะครับ ส่วนการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ตามปกติของเขานะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ SQL เช่นกันนะครับ ใช้เป็น SQLite นะครับ กดปุ่ม next ครับ แล้วก็กด finish ทีนี้ก็ให้มาดูที่หน้าต่าง Project Manager นะครับ ที่แท็บ Source File นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการทำงานของโปรเจกต์ที่เป็น P&ID นะครับ และส่วนที่เราจะทำในหลักสูตรนี้นะครับ จะอยู่ที่ Plant 3D Drawing นะครับ อันดับแรกนะครับที่ Plant 3D Drawing ให้เราคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือก New Folder ที่กล่องข้อความ New Folder นะครับ สร้างชื่อโฟลเดอร์ว่า Layout Plan กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์ Layout Plan มาตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอา Layout Plan นะครับ ที่อยู่ในแบบฝึกหัดเนี่ยแนบมาใส่ตัวโปรเจกต์นะครับ วิธีการนะครับให้คลิกที่ Layout Plan คลิกขวานะครับ เลือก Copy Drawing to Project จากนั้นเข้าไปที่แบบฝึกหัดนะครับ ไปที่ Exercise Piping 3D Basics จากนั้นนะครับเลือกที่ Layout Plan นะครับ Layout Plan ที่จะใช้นะครับ จะเป็น Piping 3D 2018 นะครับ Layout Plan นะครับ ตัวนี้ กดปุ่ม Open นะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่าในโฟลเดอร์ของ Layout Plan เนี่ยมีไฟล์ CAD ของ Layout Plan ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกนะครับ เปิดขึ้นมา ทีนี้นะครับเราก็จะมาควบคุมในเรื่องของวิวก่อนนะครับ ในส่วนของการควบคุมวิวนะครับ ก็จะอยู่ที่มุมด้านบนของ Model Space นะครับที่นี่ ตรงนี้นะครับที่ Custom View นะครับเขาจะมี Top View นะครับ Bottom Left Right Front Back นะครับ แล้วก็มุมที่เป็น ISO นะครับ อย่างเช่น Southwest Isometric แบบนี้นะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ในส่วนของ Layout Plan เนี่ยเป็น Layout Plan 3D นะครับ ซึ่งผมได้ทำระดับพื้นและเคลียร์แนว footing ไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อให้เราใช้พลังน้อยลงนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เฉดเนี่ยจะเป็นการแสดงผลนะครับ ณ ปัจจุบันแสดงผลที่เฉดให้เราลองเปลี่ยนเป็น conceptual นะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเส้นขอบชัดขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของคำสั่งพวกหมุนต่างๆนะครับ ให้เราถ้าเกิดว่าของท่านใดไม่มีแบบนี้นะครับ อาจจะพิมพ์ nav นะครับ แบบนี้ navbar นะครับ navbar นะครับ ทีนี้หลายท่านพิมพ์แล้วก็ไม่ขึ้น อาจจะพิมพ์ navbar enter ไปได้นะครับ จากนั้นเลือก on นะครับ ก็จะมี left bar ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งที่นี่จะมีคำสั่ง pan นะครับ คลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้ที่เมาส์นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ จากนั้นก็ปุ่ม Escape นะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่งซูมนะครับ ซึ่งซูมเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะซูมกันที่เมาส์นะครับ คือที่ scroll เมาส์นะครับ ก็เลื่อนเมาส์ไปข้างหน้าซูมเข้าซูมออกนะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ กดเมาส์ค้างก็จะเป็น pan นะครับ ดับเบิลคลิกที่ scroll เมาส์ก็จะเป็น zoom extend นะครับหรือ zoom fit นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น orbit นะครับ ซึ่ง Orbit ก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ก็มี3รูปแบบมี Free Orbit กับ Continue Orbit นะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะใช้เป็น Orbit ตามปกตินะครับ ให้ลองคลิกที่ Orbit นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนโมเดลดูนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ ลองทำให้คล่องนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด Escape นะครับ ทีนี้ค่าแรกที่เราจะทำการตั้งค่านั่นคือ Object Snap นะครับ ให้เรามาที่บริเวณแถบเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก Grid Setting ที่คำสั่ง Drafting Setting ที่นี่นะครับ ให้เรามาที่คำสั่ง Object Snap นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรา select all นะครับ แล้วก็เอา 2 ตัวนี้ออกนะครับ เพราะเราจะใช้เกือบหมดเลยนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ให้มาดูที่ Dynamic Input นะครับ ตรงนี้ในโปรแกรม Plant 3D จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เปิด checkbox 2ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมีแถบเครื่องมือที่นี่นะครับ ที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดลงมานะครับ แล้วเลือก Show Menu Bar ก็จะมีพวกคำสั่งเครื่องมือ Menu Bar ต่างๆ ขึ้นมานะครับที่นี่ จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนเมาส์นะครับ มาบริเวณที่โล่งๆของ Model Space นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Option ที่คำสั่ง Option ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Display นะครับ ให้ checkbox ที่ Display File Tab และ Display Layout and Model Tab นะครับ จากนั้นกด Apply นะครับ ขออภัย แล้วไปที่ Selection นะครับ ในส่วนของ Pick Box Size นะครับ ให้ปรับมาบริเวณตรงกลางประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค ทีนี้ให้มาดูที่คำสั่งนะครับ Workspace Switching ที่เป็นรูปฟันเฟืองที่นี่นะครับ เพื่อเปลี่ยนการทำงานของ Interface เป็น Piping 3D นะครับ ให้เราคลิกที่นี่นะครับ จากนั้นเลือกเป็น 3D Piping นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยได้เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อบางท่านเนี่ยจะเป็นโหมดอื่นอยู่ที่เป็น P&ID นะครับ เพื่อจะได้เรียกใช้เครื่องมือเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ เราได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วให้ปิดไฟล์ตัวนี้ไปนะครับ กด yes นะครับ เพื่อเซฟงานไว้ จากนั้นในบทต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Equipment กันนะครับ